สวัสดีครับปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลง วันนี้ผมจะรังสรรค์เมนู เป๋นเมนูต้องห้ามนะครับ ตี้บ้านบ่ใค่อยากหื้อเยียะกิ๋นนะครับเนาะ ลาบหมูใส่พริกลาบหอมๆ ครับ วัตถุดิบหลักของเฮา ชุดลาบหมูนะครับเนาะ ชุดลาบหมูก็จะมีจิ๊นหมู เครื่องในหมู แล้วก็เลือดครับ พริกลาบหอมๆ ก็จะเป๋นพริกลาบของเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ <laughs> แต่ว่าวันนี้แพ็คซีลส่งหื้อปี้น้องอาตี้สั่งมาหมดแล้วครับ เลยบ่มีตั๋วอย่างนะครับเนาะ ขึ้นรูปไว้หื้อครับ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง ผมก็เยียะวันต่อวันนะครับเนาะ หนึ่งแพ็ค 140 กรัมครับ แค่ 50 บาทนะครับเนาะ บ่รวมจัดส่งครับ ใผสนใจ๋ก็อินบ็อกซ์มาหาผมได้เลยเนาะ มีเหลือไว้นิดหน้อยครับ เหลือจากตี้ผมแพ็คไว้หื้อปี้น้องอานะครับเนาะ ผมทำวันต่อวันนะครับ นี่ก็เป๋นผักกับลาบนะครับ ก็ใผมีบ่าหยังมักบ่าหยังก็เอามากับเนาะครับเนาะ พิเศษหน้อยครับ วันนี้ผมมีพริกแด่ เม็ดบ่าแขว่น ดองน้ำป๋าครับ มะเขือส้มแจ้น้ำป๋าตวยเนาะ ผักหยังก็เอามากับได้ครับ เครื่องโรยหน้านะครับ ต้นหอมผักชี ผักแพวสะระแหน่เนาะ ผักไผ่หอมด่วน ต้นหอมหอมป้อมบ้านเฮาเนาะ หอมเตียมตุ๊บ หอมเตียมต๋ำนะครับ อันนี้เอาไว้มีน้ำพริกลาบเนาะ วันนี้ผมเยียะสูตรต้มเครื่องในนะครับ บ่ได้หมี่เครื่องในนะครับเนาะ เครื่องในครับ ไส้หมู กระเพาะหมู ตับ แล้วก็มันหมูนะครับ ต้มหื้อสุกก่อนเนาะ ตับนี่บ่ต้องต้มเมินเนาะ ลวกหมอกสะดุ้งครับ เดี๋ยวมันจะแข็ง ตักพักไว้ก่อนเลย ต้มจ๋นสุกแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ตักพักไว้หมดเลย ขั้นตอนต่อไปก็ซอยผักไว้รอเนาะ ผักไผ่หอมด่วนนะครับ ต้นหอมหอมป้อมนะครับเนาะ ซอยบางๆ ครับ จิ๊นหมูก่อนจะเอาไปลาบก็ซอยไว้ก่อนเนาะ มันจะได้ลาบง่ายครับ บรรเลงเพลงลาบเลยครับ เลือดก่อน เอาลงไปลาบด้วยกั๋นเลยเนาะ โอ้ เลือดมันนักครับ ใส่ไปสักหน่อยพอแล้วครับ ลาบต่อ ได้ตี้แล้วครับปี้น้องอา เดี๋ยวตักแจ้ในน้ำเลือดในกะละมังรอเลยเนาะ แจ้น้ำเลือดรอไว้ก่อนครับ เครื่องในก็มาซอยเลยเนาะ เริ่มจากมันครับ หนังหมูเนาะ ซอยบางๆ ครับ ตับครับผม ไส้หวานนะครับเนาะ ไส้หมูครับ สุดท้ายก็เป๋นกระเพาะหมูเนาะ ตี้เหลือนี่จิ้มเอาเลยครับ <laughs> เหมาะ ใส่ลงไปในกะละมัง แจ้ในเลือดพร้อมกั๋นเลยครับ แจ้เลือดไว้พร้อมกั๋นนี่ครับ ขั้นตอนต่อไปเฮาจะมีน้ำพริกครับ น้ำมันพืชสักหน้อยเนาะ บ่ต้องนักครับ ใส่หอมเตียมตุ๊บ หอมเตียมต๋ำนะครับ ลงไปหมี่ก่อนเนาะ หอมเตียมเหลืองหอมดีแล้ว ตักพักไว้เลยครับ จากนั้นก็ใส่พริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลงนะครับ บ่ต้องใส่นักเนาะ มันเผ็ดครับ ประมาณนี้ หมี่กำเดียวปอนะครับ ยกพักไว้เลย บ่หื้อมันดำนะครับ บ่หื้อมันไหม้ มันจะขมเนาะ เครื่องปรุงทุกอย่างเตรียมไว้พร้อมแล้วนะครับ จิ๊นตี้เฮาลาบไว้ ขั่วในตี้เฮาซอยไว้ ผักไว้หน้าเนาะ หอมเตียมเจียว น้ำพริกลาบนี่ละไว้หื้อเย็นก่อนนะครับ น้ำพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงหอมๆ เลยครับนี่ ก่อนจะก๋นลาบ ขาดบ่ได้ครับผม น้ำสมุนไพรครับ จากข่าครับผม น้ำพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงตี้เฮาหมี่ไว้นะครับ ใส่ลงไปก่อนเนาะ หอมเตียมเจียวครับ ใส่สักหน้อยไปก่อนเนาะ เดี๋ยวโรยหน้าทีหลังแหมสักหน้อยครับ ก๋นเลยครับ จิ้มรสผ่อเหียสักหน้อยนะครับ สุดยอดแล้วครับ อุ้ย เผ็ด แต่ว่าขาดความเค็มสักหน้อยนะครับเนาะ เกลือครับ ใส่สักหน้อยครับ บ่ต้องใส่นัก เดี๋ยวมันจะเค็มล้ำเนาะ ผักตี้เฮาซอยไว้เนาะ สุดท้ายก็ก๋นแหมรอบครับ <laughs> หอมขนาดครับปี้น้องนะ ดู นี่ครับ ลาบหมูใส่น้ำพริกหอมๆ น้ำพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงของเฮานะครับเนาะ หอมขนาดครับปี้น้องนะ ถ้าหากจะหื้อถูกสุขลักษณะ เอาไปคั่วหื้อสุกก่อนนะครับเนาะ หมูบ่ดีทานดิบครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะจิ้มหื้อแบบกำกิ๋นเมืองดั้งเดิมนะครับเนาะ ตี้เกยกิ๋นกั๋นมานะครับ วันนี้ผมจะจิ้มดิบๆ หื้อผ่อสักกำสองกำเนาะ จัดน้ำสมุนไพรฆ่าเจื้อเหียสักหนึ่งขาครับ มา มาครับ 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 ปี้น้อง มาจิ้มลาบหมู พริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลงหอมๆ กับผมครับ ผมก็จะจิ้มหื้อผ่อสักกำสองกำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปคั่วนะครับเนาะ เพื่อปลอดภัยครับผม มา นี่ฮะ ดู แดงๆ เลย หอมน้ำพริกลาบ เผ็ด หอมหอมเตียมเจียวขนาดครับ แล้วก็กับพริกดองน้ำป๋านะครับเนาะ เหมาะครับปี้น้องนะ บ่ได้กิ๋นเมินแล้วผมอะ ตี้บ้านบ่อนุญาตหื้อกิ๋นนะครับ เนาะ วันนี้ขอหน่อยนะครับเนาะ <laughs> เหมาะขนาด มะเขือส้มแจ่น้ำป๋าครับ หน่อต้มครับ เหมาะขนาด คุ้ยหื้อผ่อแหมกำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคืนนี้ไปลุ้นกั๋นครับว่าหูจะดับก่อครับ <laughs> นี่ครับผม สุดยอดครับ ถ้าหากคลิปนี้ถูกใจ๋ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมตวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับผม ไปลุ้นต่อว่าหูจะดับก่อแล้วครับเนาะ <laughs> ตั้งดีๆ นะครับ เอาไปคั่วหื้อสุกๆ นะครับเนาะ ลำ เดี๋ยวผมจะไปคั่วต่อนะครับ ไป แหมกำ สุดยอดเลย ใต้